จุมกะแซมไซสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮามื้อนี้ยามเที่ยงกับพาพี่น้องบ้านเฮานะครับ มาเฮ็ดกับข้าวเนาะครับเนาะมื้อนี้นะครับ เห็นแต่ว่าผมหนาลาวๆลูกส่วยลูกเขมรนี่ผมก็เฮ็ดกับข้าวผมสิเฮ็ดเมนูนะครับ นี่ครับ ของประเทศญี่ปุ่นนะครับ พี่น้องนะครับ ประเทศ ผัดขี้เมาเนาะครับพี่น้องเนาะผัดขี้เมาสไตล์ลูกอีสานลูกส่วยลูกเขมรนะครับเบิ่งกันก็แล้วกันว่ามันสิเป็นแบบใดนะครับ หลังจากเราได้นะครับเส้นไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะเฮากับพากันต้มนะพี่น้องเนาะต้มนะครับต้มต้ม ต้มนะครับต้มต้มให้มัน เหนียวนุ่มแล้วก็ปิดนะครับ ปิดไฟนะครับ ปิดไฟแล้วเด้อพี่น้องเด้อถอดปลั๊กเพื่อความปลอดภัยนะครับ บัดนี้เฮาจะเอาเส้นนี้มานะพี่น้องเนาะ เอาเส้นมานะครับ มาทำการน็อกน้ำเปล่านะครับนี่น็อกน้ำเปล่านะครับ น็อกน้ำเปล่านะครับ เป็นสูตรของผมเองนะครับนี่ครับ เป็น เส้นบะหมี่จากประเทศญี่ปุ่นนะครับ พอดีนะครับ น้องเพิ่นซื้อมาฝากนะครับเนาะนี่ครับ ของแท้จากประเทศญี่ปุ่นเพิ่นไปเที่ยวญี่ปุ่นมานะครับแล้วเพิ่นก็ ซื้อมาฝากเนาะครับเนาะนี่ครับ ก็บ่ได้โฆษณาให้เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าก็ จะทำกินแบบบ้านๆสไตล์ผมเองนะครับ ก็ขออนุญาตตั้งกล้องให้พี่น้องเขาได้เห็นกันแล้วกันนะครับ ก็จะทำการ ทำเลยนะครับ เอากะทิเสิร์ฟนะพี่น้องเนาะเสิร์ฟเอานี่มานอกน้ำ นอกน้ำเย็นไว้นะครับ แล้วค่อยเอามาผัด ขี้ลาวนะครับขี้เมาลาวนะครับ ตกไปพี่น้องเลยบอกไปนั่งครับ เครื่องเคียงเราก็จะมีนี่ครับ ใบกะเพราพริกนะครับ ธรรมดานะครับทำธรรมดานะครับ ไม่ได้พิเศษอีหยังนะพี่น้องเนาะ ครับประมาณนี้นะพี่น้อง เราก็จะทำการผัดเอามาผัดนะครับนอกน้ำเย็นแล้วเราก็จะมาผัดด้วยพี่น้องเด้อ ก็จะประมาณนี้นะครับ นอกน้ำเย็นเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอาน้ำ นี่ไปทิ้งนะครับน้ำในกระทะนี่ไปถิ่มนะพี่น้องเด้อถ้าบ่ถิ่มมันก็เทใส่เลยก็ได้นะครับ เทใส่ในหม้อเดิมไว้นะครับอันนี้ครับพอเรานอกน้ำแล้ว เสียบกระทะเนาะพี่น้องเนาะ ทำการผัดนะครับ ใส่น้ำมันพืชนิดนึงนะครับ เพื่อบ่ให้ติดกระทะเนาะพี่น้องเนาะ พริกเฮาตำไว้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ ครับ เป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ เห็นแล้วบ่ครับ เราน็อกน้ำเย็นไว้นะครับ สูตรบ้านๆ นะครับ ยาวแน่เด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็สิใส่ปลาดุกที่เฮาหามาได้เนาะพี่น้องเนาะ จักหน้อยนะครับ เพราะว่าให้มันมีเนื้อปลานำแน่นะครับพี่น้องเนาะ ปลาดุกชิ้นหนึ่งนะครับ เฮาสิใส่ปลาดุกชิ้นหนึ่งนะครับพี่น้องเนาะ หั่นเลยนะครับพี่น้องเนาะ ของเฮาหั่นเลยนะครับ เฮาเฮ็ดแบบบ้านๆ นะครับ ปลาดุกที่เฮาหามาได้เด้อพี่น้องเด้อ เฮาบ่คิดมากนะพี่น้องเนาะ เห็นบ่เนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้อาจสิโดนแน่เด้อพี่น้อง ใส่เลยพี่น้อง ใส่เลยนะครับ เราก็เติมน้ำนิดนึงนะครับ ไม่ให้มันติดกระทะนะครับ เราก็จะเอาปลาดุกที่เราหั่นมานะครับ โยนใส่เลยนะครับ ผัดขี้เมาลาวนะครับ พี่น้องบ้านเรา เห็นบ่พี่น้อง นี่ครับ ผัดขี้เมาลาวนะครับ ใส่ปลาดุกนะครับ เนื้อปลาดุก เราหั่นเอาแต่เนื้อไว้นะ สักพักหนึ่งก็น่าจะสุกนะครับ เราก็ใส่น้ำอย่าให้ติดกระทะนะครับ นิดนึง หอมเลยพี่น้องเนาะ ผัดขี้เมาลาวนะครับ อันนี้ก็จะเอาพริกใส่นะพี่น้องเด้อ สิโดนแน่เด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยนะครับ ทีนี้เราก็สิเอานะครับ โหระพานะครับ โหระพานะครับ กะเพราเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ผักนานาชนิดใส่นะครับเนาะพี่น้องเนาะ ใบมะกรูดมื้อนี้นะครับ เพื่อหยังครับ ให้มันแซ่บนะครับ โอ้ พี่น้อง หอมตัน หอมตำหูดังเลยนะครับ เป็นจั่งใดพี่น้องบ้านเฮา คนแบบนี้พี่น้อง คนให้มันเข้ากัน ผัดขี้เมานะครับ ปลาดุกนะครับ ผัดขี้เมาปลาดุกเป็นสูตรของเราเองนะครับ ใส่น้ำหน่อยนึงเนาะพี่น้องเนาะ มันแห้งโพด ปึ๊บ จี๊ดจ๊าดนะพี่น้องเนาะ ถ้าเราอยากให้เปรี้ยวนะครับ เราก็ใส่ใบมะขามนะครับ เป็นสูตรของเราเองนะครับ ห้ามเลียนแบบนะครับ เดี๋ยวมันจะเจ็บท้อง ผัดกะเพรา เราใส่ใบมะขามอ่อนนะพี่น้องเนาะ ไปเราก็จะทำการใส่พริกน้ำปลาผงชูรสเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ขั้นตอนของเราเนาะ เป็นยังไงพี่น้องบ้านเฮาฝากคอมเมนต์แหน่ก็แล้วกันนะครับ นี่ครับพี่น้อง ขออนุญาตซิมพี่น้องเฮาได้เห็นเด้อพี่น้องเด้อ ซิมนะครับ เราจะเป็นการซิมนะครับ ซิมผัดขี้เมาลาวของเรานะครับ ใส่ปลาดุกนะครับ แซ่บๆ พี่น้อง แซ่บกว่านี้บ่มีแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ